I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เทียบผลงานของเจอร์เก้นคล็อปคุมลิเวอร์พูลเท่าคิงเคนนี่ เจอร์เก้นคล็อปกับคิงเคนนี่ การเปรียบเทียบผลงานของเจอร์เก้นคล็อปกับคิงเคนนี่เดลกลิชหลังกุนซือจากเมืองเบียร์คุมทีมลิเวอร์พูลเท่ากับตำนานทีมแอนฟิลด์แล้ว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคุมทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว 307 นัด ตั้งแต่เข้ามารับงานในทีมแอนฟิลด์เมื่อปี 2015 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เท่ากับคิงเคนนี่เดลกลิชกุมบังเยียนหงแดง รอบระหว่างปี 1985 ถึง 1991 เดลกลิชเป็นหนึ่งในบุคคลที่ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีมโดยสมัยเป็นกุนซือพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุด 3 สมัยในฤดูกาล 1985 ถึง 1986 1987 ถึง 1988 และ 1989 ถึง 1990 โดยสำหรับผลงานของเจอร์เก้นคล็อปและคิงเคนนี่เดลกลิชในการคุมทีมลิเวอร์พูล 307 นัดมีดังนี้ เริ่มต้นที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับ เกม 307 เกม ชนะ 183 เสมอ 64 แพ้ไป 60 นักเตะที่ลงสนามมากที่สุดให้กับเจอร์เก้นคล็อปก็คือโรเบโต เฟอร์มิโน 274 เกม นักเตะที่ทำประตูมากที่สุดให้กับเจอร์เก้นคล็อปในยุคของลิเวอร์พูลนั่นก็คือโมฮาเหม็ดซาลาห์ 119 ประตู โดยคว้า 4 แชมป์ ยิงได้ประตูรวมทั้งหมด 622 ลูก เสียประตูไปทั้งหมด 315 ลูก คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.00 เปอร์เซ็นต์ชนะ 59.6% เปอร์เซ็นต์แพ้ 19.5%ทำประตูเฉลี่ยต่อเกม 2.03 เสียประตูเฉลี่ยต่อเกม 1.03 เรามาดูผลงานของคิงเคนนี่เดลกลิชกันบ้างนะครับจำนวนเกม 307 ชนะ 187 เสมอ 84 แพ้ 42 นักเตะที่ลงสนามมากที่สุดก็คือบูสกาเบลล่า 250 นัด นักเตะที่ทำประตูมากที่สุดเอียนรัช 118 คว้าไป 9 แชมป์ ยิงประตู 732 เสียประตู 332 คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 2.08 เปอร์เซ็นต์ชนะ 60.9 เปอร์เซ็นต์แพ้ 19.5 ทำประตูเฉลี่ยต่อเกม 2.38 เสียประตูเฉลี่ยต่อเกม 1.08 ราฟาเอล เบนิเตซหนุนเจอร์เก้นคล็อปพาหงแดงชิวแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลอีกรอบ กุนซือชื่อดังชาวสเปนิชชูมือหนุนเจอร์เก้นคล็อปในการพาทีมหงส์แดงก้าวขึ้นไปครองแชมป์ยุโรปสมัยที่ 7 ให้ได้บนแผ่นดินเติร์ก ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือเป็นความหวังสุดท้ายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่จะมีสิทธิ์คว้าแชมป์ติดไม้ติดมือโดยหลังจากสยบอาบาเลซิกมาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้นะครับ ก็ถูกจับฉลากมาประกบคู่มาเจอกับเรอัลมาดริดอีกครั้งในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งล่าสุดนะครับราฟาเอล เบนิเตซให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่างเดลิเมลโดยเชื่อมั่นว่าทั้งเจอร์เก้นคล็อปและนักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันมีศักยภาพมากพอสำหรับการชิวแชมป์สโมสรยุโรปอีกสมัย บนสนามอาตาเติร์กสเตเดียมเหมือนกับที่พลพรรคหงส์แดงที่เคยทำได้เมื่อปี 2004-2005 ซึ่งแน่นอนนักเตะและผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลตามมีศักยภาพที่มากพอ มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วคนชอบพูดว่าทีมเราโชคดีที่คว้าแชมป์ได้ในปีนั้นที่อิสตันบูลแต่ไม่ใช่เลยเราไม่ได้คว้าแชมป์เพราะความโชคดีหรอกเราเจอกับยูเวนตุสในรอบ8ทีมสุดท้ายซึ่งนั่นคือทีมชั้นยอดและพวกเขาเล่นด้วยระบบ 5-3-2 ในเชิงของแท็กติกเราต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับคู่แข่งหรือคู่ต่อสู้ที่ยากต่อการรับมือทำให้ความมั่นใจของเราดีขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเราก็เจอกับเชลซีซึ่งเป็นทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษในขณะนั้น และเป็นทีมชั้นนำของยุโรปด้วยแต่ทีมของเราก็มั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถจัดการกับพวกเขาได้ เพราะเราเป็นทีมที่มีความเชื่อแบบนั้นเราเดินหน้าเข้าสู่รอบชิงไปพบกับเอซีมิลานพวกเขาคือทีมที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันแต่เราเองก็เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นเพราะเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดในรอบน็อกเอาท์เบนิเตสกล่าวทิ้งท้าย เดอะคาวเสนอเป็นผู้ช่วยให้กับสตีเวนเจอราร์ดถ้าหากเขาในงานคุมทีมลิเวอร์พูลในอนาคต เดอะคาวนะครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลชาวฮอลแลนด์ก็ได้ออกมาเสนอตัวเขาเองว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับสตีเวนเจอราร์ดถ้าหากในอนาคตเพื่อนซี้ของเขาได้รับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมที่ลิเวอร์พูลในอนาคตต่อจากเจอร์เก้นคล็อป โดยอดีตที่ผ่านมาได้เขาถือเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนหนึ่งที่ลงเล่นฟุตบอลเคียงบ่าเคียงไหล่กับสตีเวนเจอราร์ดมาอย่างยาวนานถึง6ปีเต็มที่ลิเวอร์พูลโดยทั้งคู่ลงเล่นด้วยกันมากถึง218เกมโดยมีเพียงแค่เจมี่ คาร์ราเกอร์กับเปเป้ไรน่าเพียง2คนเท่านั้นที่เล่นคู่กับเจอราร์ดมากกว่าเขาโดยทั้งคู่คว้าแชมป์ร่วมกันได้2รายการได้แก่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2007 และแชมป์ลีกคัพในปี 2012 ซึ่งถือว่าช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาการค้าแข่งที่ดีที่สุดของเดอะเขาเลยทีเดียว ก่อนที่เดอะเขานะครับจะเกษียณตัวเองและแขวนสตั๊ดในปี 2017 โดยหลังจากที่แขวนสตั๊ดไปได้ไม่นานเดอะเขาก็เริ่มทำงานคุมทีมในทันทีโดยเริ่มต้นจากการเป็นผู้จัดการทีมให้กับคริกบอยซึ่งเป็นสโมสรในวันเด็กของเขาซึ่งมีการคุมทีมช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนที่ปี 2018 เจ้าตัวจะรับงานในตำแหน่งโค้ชทีมเยาวชนอายุต่ำกว่า 19 ปีที่เฟเยนูร์ดจากนั้นไม่นานเดอะเขาก็ได้งานใหม่ที่สโมสรรอตเทอร์ดัมนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมรอตเทอร์ดัมในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยตัดสินใจลาออกจากสโมสรรอตเทอร์ดัมในครั้งนี้ก็เพราะว่าตัวของเดอเขานั้นต้องการไปสอบใบอนุญาตหลักสูตรผู้จัดการทีมมืออาชีพของยูฟ่าและตอนนี้เขาก็ผ่านหลักสูตรนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะสามารถรับงานคุมทีมในฐานะผู้จัดการทีมที่มีใบอนุญาตได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับเดอเขาก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังในเกาะอังกฤษว่า หลังจากที่เขาได้รับใบอนุญาตจากการเป็นผู้จัดการทีมจากยูฟ่าเรียบร้อยแล้วณตอนนี้เขามีความพร้อมอย่างมากในการเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับทางสตีเวน เจอราร์ดถ้าหากว่าในอนาคตเจอราร์ดกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลและถ้าเขาต้องการตัวผมไปเป็นผู้ช่วยของเขาแล้วก็ผมก็พร้อมที่จะรับงานนี้และทำงานร่วมกับเขาในทันที โดยทางเดอเขากล่าวว่าโดยหลักการแล้วตัวของผมต้องการรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมหรือในอย่างของทีมนั้นถ้าหากผมเลือกที่จะคุมทีมแต่สำหรับลิเวอร์พูลนั้นถือเป็นข้อยกเว้นเพราะที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดและสวยงามที่สุดของผมอยู่เสมอและถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่สตีเวน เจอราร์ดรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลผมก็พร้อมที่จะไปเป็นผู้ช่วยกับเขาเพราะผมคิดว่าในช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่อดีตผู้เล่นจะกลับมาสานต่อความสำเร็จในฐานะผู้จัดการทีมของสโมสรแห่งนี้และผมก็เชื่อมั่นว่าตัวของผมนั้นสามารถทำงานร่วมกับสตีเวน เจอราร์ดได้อย่างไม่มีปัญหาเพราะเป้าหมายของเขาและผมก็คือการพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จให้ได้หลังจากที่เจอร์เกน คล็อปป์ได้วางมือจากสโมสรไปแล้วเดอะเขาให้สัมภาษณ์กับเดอะมิเรอร์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 22 มีนาคมนะครับ
Can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. You're